งั้นเดี๋ยวมานะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวอลูไปเอาปลาเผาก่อนนะ เดี๋ยวมาหาทุกคนนะ อะไรกันเงี้ยทุกคน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮัลโหลมาแล้ว เอ๋ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เห็นผีกันเหรอ ทำไมอ่ะ มันขยับเอง <laughs> นั่นไง <laughs> นั่นไงว่าแล้วว่าต้องเจอแบบที่อลูเจอ ใช่ขยับเอง ถูกต้องทุกคน เอ่อเวลาเปิดทิ้งไว้แบบเนี้ยขยับเองอลูก็เคยถามป้าอยู่ว่าทำไมมันขยับเองอ่ะป้าก็บอกว่าที่ห้องมีผีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ป้าก็บอกว่าที่ห้องมีผีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ อลูก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมโมเดลถึงขยับเองได้ทั้งทั้งที่อลูไม่ได้อยู่หน้าจอน่ะผีในห้องอยากเป็น VTuber